I won't lie down and I won't, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ลิเวอร์พูลเตรียมยื่นข้อเสนอนะครับเพื่อคว้าตัวเดนิส ซากาเลียในวันพรุ่งนี้ หลังนักเตะกำลังกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ โดยมีรายงานข่าวล่าสุดจากเว็บไซต์ liverpool.com เลยนะครับระบุว่าทางสโมสรลิเวอร์พูลกำลังเตรียมที่จะยื่นข้อเสนอ และเซ็นสัญญาล่วงหน้ากับเดนิส ซากาเลียกองกลางตัวเก่งจากสโมสรโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคหลังจากที่นักเตะรายนี้กำลังกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์ในวันพรุ่งนี้ และยังไม่มีรายงานเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ โดยตามรายงานระบุว่าทางสโมสรโบรุสเซียมึนเชนกลัดบัคก็กำลังจะเสียนักเตะคนสำคัญออกไปจากทีมแบบฟรีค่าตัวพร้อมกันถึง 2 คนด้วยกันนะครับ นั่นก็คือเดนิส ซากาเลียและมาซิอัสคินเดอร์ในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้อย่างแน่นอน โดยทางลิเวอร์พูลมีความกระตือรือร้นเป็นอย่างมาก ที่จะดึงตัวมิดฟิลด์ชาวฝรั่งเศสรายนี้เข้าสู่ทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้ โดยทางลิเวอร์พูลมองว่าเดนิส ซากาเลียจะสามารถเข้ามาทดแทนในตำแหน่งของจินี่ วาเนดุมหรือไม่ก็เป็นแบ็กอัพให้กับทางฟาบิโยได้เป็นอย่างดี และการที่ตัวเขากำลังกลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นต์นั้นทำให้ณตอนนี้ลิเวอร์พูลไม่จำเป็นนะครับจะต้องมาพะวงเกี่ยวกับเรื่องค่าตัวของนักเตะรายนี้อีกต่อไป โดยตามรายงานล่าสุดจากสโมสรลิเวอร์พูลระบุว่าทางกลุ่ม FHG ก็ได้มอบหมายให้ทางไมเคิล เอเวิร์ดผู้อำนวยการกีฬาของสโมสร เป็นผู้เจรจาและยื่นข้อเสนอให้กับนักเตะในวัย 24 ปีพิจารณา โดยคาดการณ์กันว่าไมเคิล เอเวิร์ดจะเข้าพบกับเอเย่นต์ส่วนตัวของนักเตะ และยื่นข้อเสนอของลิเวอร์พูลให้พิจารณาในทันทีในวันพรุ่งนี้ และทางลิเวอร์พูลเองก็หวังว่าข้อเสนอดังกล่าว จะสามารถโน้มน้าวจิตใจให้นักเตะรายนี้ยอมย้ายเข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ในที่สุด ส่วนทางด้านฟาบริซิโอ โรมาโน่นะครับกูรูทางด้านการย้ายทีมก็ได้ออกมาโพสต์ในทวิตเตอร์เมื่อวันก่อนไปว่า ตอนนี้มีหลายสโมสรกำลังให้ความสนใจในตัวของเดนิส ซากาเลีย และต้องการคว้าตัวไปร่วมทีมแบบฟรีค่าตัวหลังจบฤดูกาลนี้ โดยทางสโมสรเหล่านั้นได้แก่บาร์เซโลนา ยูเวนตุส และอีก 2 สโมสรจากพรีเมียร์ลีก โดยคาดการณ์กันว่า 1 ใน 2 สโมสรจากเกาะอังกฤษนั่นคือลิเวอร์พูลนั่นเอง ดังนั้นนะครับเราจะได้เห็นการรุมแย่งตัวนักเตะของบรรดาทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปในอีกไม่กี่วันข้างหน้าก็มีความเป็นไปได้สูงนะครับ ลิเวอร์พูลเตรียมทุ่มเงิน 40 ล้านปอนด์แข่งกับเรอัลมาดริดเพื่อคว้าตัวนิวจอร์แดน แฮนเดอร์สัน มีรายงานจากจูเลียนวอร์ดนะครับผู้ที่เข้ามาสืบทอดตำแหน่งผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่ของสโมสรลิเวอร์พูลซึ่งจะแทนที่ไมเคิล เอเวิร์ดที่กำลังจะวางมือหลังจบฤดูกาลนี้ ได้เริ่มต้นทำหน้าที่ของเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว โดยตามรายงานระบุว่าผู้อำนวยการกีฬาคนใหม่รายนี้ได้แก่ชื่อไรอัน สกาเบนแบกกองกลางดาวรุ่งจากสโมสรอาจักซ์อัมสเตอร์ดัมให้เป็นนักเตะรายชื่อแรกที่ตัวเขาต้องการคว้าเข้าสู่ทีมลิเวอร์พูลในช่วงตลาดซัมเมอร์ปีหน้า เพราะมาว่านักเตะรายนี้นะครับมีความสามารถที่คล้ายคลึงกับจอร์แดนแฮนเดอร์สันเป็นอย่างมากและสามารถสานต่อตำนานกัปตันทีมรายนี้ในอนาคตได้อย่างแน่นอน โดยด้านจูเลียนวอร์ดนะครับมองว่าแผงกองกลางของลิเวอร์พูลในอนาคตจะต้องประกอบไปด้วยเคอร์ติส โจนส์ ฮาวิเอเลียตและไทเลอร์มอร์ตันโดยชื่อของไรอันกาฟินแบกก็เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่ทำให้แผงกองกลางอายุน้อยของลิเวอร์พูลจะมีความแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นโดยณตอนนี้กองกลางในวัย 19 ปีรายนี้เหลือระยะเวลาสัญญากับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมเพียงแค่ 18 เดือนเท่านั้นและทางลิเวอร์พูลก็กำลังเล็งที่จะยื่นข้อเสนอขอซื้อตัวนักเตะรายนี้กับทางอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมให้พิจารณาเพื่อสัญญาของเขาเข้าสู่ช่วงปีสุดท้ายโดยตามรายงานจากลิเวอร์พูลเอโคนะครับระบุว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลก็ได้เตรียมเงินจำนวน 40 ล้านปอนด์สำหรับเป็นค่าตัวของกองกลางดาวรุ่งรายนี้โดยมีพรสวรรค์ที่น่าตื่นเต้นและน่าตื่นตาตื่นใจที่สุดในยุโรปณเวลานี้ไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วและงานแรกของจูเลียนบอร์ดคือการดึงตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ถิ่นแอนฟิลด์ให้ได้ในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้โดยทางบอร์ดมองว่าดาวเตะทีมชาติฮอลแลนด์รายนี้มีความสามารถและสไตล์การเล่นที่คล้ายคลึงกับกัปตันทีมของเราจอร์แดนแฮนเดอร์สัน กัปตันทีมของลิเวอร์พูลคนปัจจุบันและเขาจะกลายเป็น new จอร์แดนแฮนเดอร์สันและจะเข้ามาแทนที่เขาได้ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยอย่างแน่นอนส่วนทางด้านมาก้าสื่อชื่อดังในประเทศสเปนก็ได้ตีข่าวว่าสโมสรเรอัลมาดริดกำลังให้ความสนใจในตัวของไรอันสกาฟินแบกด้วยเช่นเดียวกันและต้องการดึงตัวนักเตะรายนี้เข้าสู่ถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลเพื่อแทนที่กองกลางตัวจริงของทีมที่มีอายุ 30 ปีกันแล้วโดยเฉพาะการแทนที่ตำแหน่งของโทนี่โค้ชซึ่งมีข่าวลือว่าอาจจะลาทีมในช่วงหลังจบฤดูกาลนี้นะฮะ เมสันเมาท์เชื่อว่าโมเมดซาลาห์คือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกและสถิติที่เขาสร้างเอาไว้จะทำให้เตะรุ่นใหม่ทำลายสถิติของเขาลงได้ยาก เมสันเมาท์นะครับมิดฟิลด์ตัวเก่งจากสโมสรเชลซีได้ออกโรงยกย่องโมเมดซาลาห์สตาร์กองหน้าเบอร์หนึ่งของลิเวอร์พูลว่าเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกในขณะนี้อย่างไม่ต้องสงสัยพร้อมชี้ว่าสถิติที่โมซาลาห์ได้ทำลายลงไปในช่วงที่ผ่านมานั้นถือว่าเป็นการสร้างมาตรฐานอันสูงส่งและมันเป็นเรื่องยากมากที่นักเตะรุ่นถัดไปจะสามารถทำลายสถิตินี้ได้พร้อมชี้ว่าบางสถิติของโมซาลาห์นั้นอาจจะต้องใช้เวลานานถึง 40-50 ปีเลยทีเดียวถึงจะมีคนทำลายมันลงได้ โดยเมสันเมาท์นะครับก็ได้ให้สัมภาษณ์เรื่องนี้ผ่านทาง Amazon Prime Sport นะครับก่อนเกมการแข่งขันคู่ระหว่างลิเวอร์พูลกับเชลซีจะเกิดขึ้นในวันอาทิตย์นี้นะครับว่า ผมขอตอบคำถามของผู้สื่อข่าวที่ถามผมว่าใครคือนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้ตามสายตาของเขาโดยคำตอบของคำถามนั้นมันไม่ได้ยากอะไรเลยเพราะเราทุกคนต่างก็เห็นกันอยู่แล้วนะครับว่าผมยกย่องโมเมดซาลาห์กองหน้าของลิเวอร์พูลให้เป็นนักเตะที่ดีที่สุดในโลกในเวลานี้ด้วยสถิติในฤดูกาลนี้ที่เขายิงไปแล้ว 22 ประตูจาก 25 นัดซึ่งตรงนี้ก็ไม่นับรวมการทำแอสซิสต์ 8-9 ครั้งที่เกิดขึ้นในฤดูกาลนี้อีกด้วย เขาไม่ใช่เพิ่งจะมีฟอร์มการเล่นที่ดีแต่โมซาลาห์นั้นยอดเยี่ยมมานานแล้วและฤดูกาลนี้อาจจะเป็นฤดูกาลที่ดีที่สุดของเขาในสีเสื้อลิเวอร์พูล ในฐานะที่เราทั้งสองทีมกำลังจะกลับมาพบกันอีกครั้งในเกมการแข่งขันในวันพรุ่งนี้นะครับทุกคนต่างในทีมก็รู้ดีว่าโมซาลาห์นั้นอันตรายมากแค่ไหนและเราทุกคนภายในทีมจะพยายามอย่างเต็มที่ที่จะหยุดยั้งการทำประตูของเขาให้ได้ในเกมนี้เขาอันตรายมากทั้งในขณะที่มีลูกฟุตบอลและการเคลื่อนที่แบบไม่มีลูกฟุตบอล ดังนั้นนะครับเราจะเสียสมาธิไปไม่ได้เลยแม้แต่วินาทีเดียวเพราะการแข่งขันในเกมในนัดนี้มีความสำคัญสำหรับโอกาสการลุ้นแชมป์ของเชลซีเป็นอย่างมากเพราะถือว่าเป็นการตัดแต้มกันเองของทีมในกลุ่มลุ้นแชมป์อย่างที่บอกไปในตอนแรกนะครับโมซาลาห์ถือเป็นนักเตะที่ใหญ่ที่สุดในศึกพรีเมียร์ลีกณเวลานี้สถิติต่างๆที่เกิดขึ้นนั้นก็มาจากความสามารถและการทำงานหนักของซาลาห์ล้วนๆเขาสร้างมาตรฐานให้กับวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเอาไว้สูงมากและผมก็รู้สึกเหนื่อยกับบรรดานักเตะรุ่นใหม่จริงๆว่าจะมีใครไหมนะครับที่สามารถทำลายสถิติต่างๆของโมซาลาห์ลงได้เขาเป็นผู้สร้างสถิติใหม่และมาตรฐานใหม่ๆของวงการฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอย่างแท้จริงเมสันเมาท์กล่าวทิ้งท้าย นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับซึ่งเป็นคลิปสุดท้ายของปีนี้นะฮะก็ขอขอบคุณแฟนๆนะครับที่ติดตามชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลครับขอขอบคุณจากใจจริงๆจากเด็กน้อยธรรมดาธรรมดาบ้านนอกบ้านนอกคนหนึ่งแต่ได้รับความรักจากท่านผู้ชมและแฟนบอลหงแดงนะครับแอดมินโชคดีเหลือเกินที่เกิดมาเป็นแฟนหงและได้รู้จักพวกท่านนะครับขอกราบพวกท่านกราบเท้าพวกท่านงามๆขอให้พวกท่านมีความสุขความเจริญมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงมีเงินใช้ไม่ขาดมือนะครับแล้วกลับมาพบกันใหม่ในปีหน้าสวัสดีครับจวดพี่น้องจวด ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ